สวัสดีครับ เช้าเช้าๆแบบเนี้ยผมว่าหลายคนก็คงวุ่นๆเนอะเตรียมตัวไปทำงานกัน บางทีก็รีบมากจนแบบว่าข้ามมื้อเช้าไปเลย
ใช่ค่ะ หรือไม่ก็คว้าอะไรง่าย ๆ เร็วๆ เนอะ
ครับ แต่ก็นั่นแหละ การเริ่มวันแบบนั้นน่ะ มันอาจจะกระทบเรื่องงาน เรื่องสมาธิเรามากกว่าที่คิดนะฮะ วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ ว่าทำไมมื้อเช้ามันถึงสำคัญขนาดนั้น กับคนทำงานอย่างเราๆ แล้วอาหารแบบไหนล่ะ ที่จะช่วยให้สมองเราแล่นปรี๊ดทำงานดีไปทั้งวันเลย อันนี้ก็อิงจากข้อมูลที่เราได้มานะครับ โอเค งั้นเรามาแกะกล่องเรื่องนี้กันดีกว่าครับ
ค่ะ คือข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เป็นข้อมูลที่เขารวบรวมมาเลยนะคะ เกี่ยวกับอาหารเช้าโดยเฉพาะเลย ว่ามันส่งผลต่อสมอง ต่อประสิทธิภาพการทำงานยังไง เรียกว่าคัดมาเน้นๆ เพื่อคนทำงานเลยค่ะ
ให้ทุกเช้าแบบเริ่มต้นวันได้แบบสดใส มีพลังสมองพร้อมลุยงานครับ งั้นเริ่มตรงนี้เลยทำไมล่ะครับทำไมมื้อเช้ามันถึงสำคัญขนาดนั้น ในข้อมูลบอกว่าช่วยเติมพลังทำให้สมองปลอดโปร่งอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ คือลองนึกภาพง่าย ๆ เลยนะคะ เหมือนร่างกายเราสมองเราเนี่ยพอตื่นมาตอนเช้า มันก็เหมือนรถที่น้ำมันใกล้จะหมดแล้ว การกินอาหารเช้าดีๆ มีประโยชน์มันก็เหมือนเราเติมน้ำมันดีๆ เข้าระบบอะค่ะ เพื่อให้เครื่องยนต์หรือก็คือสมองร่างกายเราเนี่ย พร้อมจะวิ่งไปได้ตลอดวัน
อ๋อ ครับครับ
ถ้าเราไม่เติมหรือเติมของไม่ดีเข้าไป มันก็อาจจะไปได้ไม่ไกลหรือแบบเครื่องสะดุดกลางทางได้อะค่ะ
โหเปรียบเทียบเห็นภาพเลยครับ ทีนี้ไอ้คำว่าอาหารเช้าดีๆ ที่ว่าเนี่ย หน้าตามันควรเป็นไงครับ มีอะไรเป็นส่วนประกอบหลักๆ บ้าง
ถ้าตามข้อมูลที่เขาแนะนำนะคะ กลุ่มแรกเลยที่สำคัญมากๆก็คือคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนค่ะ
คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ฟังดูเหมือนวิชาการนิดๆ แต่มันคืออะไรครับ พวกข้าวพวกแป้งหรือเปล่า
ใช่ค่ะ แต่ว่าเป็นกลุ่มที่ไม่ค่อยขัดสีเยอะ อย่างเช่นข้าวกล้องข้าวโอ๊ต หรือพวกขนมปังโฮลวีต ซีเรียลธัญพืชที่ไม่หวานมากนะคะ รวมทั้งพวกเผือก มัน ฟักทองอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ
อ๋อ พวกนี้เอง
ที่มันสำคัญก็เพราะว่ามันไม่ได้ให้พลังงานแบบพรวดเดียวแล้วหมดไปนะคะ แต่มันจะค่อยๆ ปล่อยพลังงานออกมาเรื่อยๆ สม่ำเสมอ
อือหือ
คือสิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือการที่พลังงานมันออกมาแบบช้าๆ แต่ต่อเนื่องเนี่ยมันช่วยให้เรารู้สึกอิ่มนานขึ้น แล้วก็ไม่โหยระหว่างวัน แล้วที่สำคัญมากๆสำหรับคนทำงานเลยนะคะ คือมันช่วยการอาการแบบสมองล้า หรือว่าง่วงตอนสายๆบ่ายๆได้ดีมาก
อ๋อ เข้าใจละ
ค่ะ ระดับพลังงานเราจะค่อนข้างนิ่ง ไม่สวิงขึ้นขึ้นลงลงเหมือนตอนกินน้ำตาลเยอะ
คงไปทั้งวันว่างั้นเถอะ อย่างพวกข้าวโอ๊ตขนมปังโฮลวีตนี่เอง แล้วนอกจากพลังงานแล้วร่างกายเราต้องการอะไรครับในมื้อเช้า
กลุ่มถัดมาเลยที่ข้อมูลก็เน้นมากๆเหมือนกันก็คือโปรตีนค่ะ
โปรตีน
ใช่ค่ะ แหล่งโปรตีนดีๆ ก็มีเยอะเลยนะคะ อย่างไข่ต้ม ไข่ลวก ไข่ตุ๋น หรือจะเป็นนมโยเกิร์ตไขมันต่ำๆ เต้าหู้ ถั่วต่างๆ หรือถ้าใครสะดวกหน่อยอาจจะเป็นเนื้อสัตว์ไม่ติดมันอย่างอกไก่หรือปลาก็ได้ค่ะ
ครับครับ
ประโยชน์หลักๆ ของโปรตีนเนี่ย นอกจากเรื่องซ่อมแซมร่างกายแล้วนะคะ มันส่งผลต่อสมองเลย คือช่วยเพิ่มสมาธิ ความจดจ่อ แล้วมันก็ทำงานคู่กับคาร์บเชิงซ้อนตะกี้นี้ด้วย ในการรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้มันนิ่งๆ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละที่น่าสนใจมาก คือโปรตีนเนี่ยมันช่วยให้เราอิ่มนานขึ้นไปอีกไงคะ
อือหือ
ทำให้เราไม่รู้สึกหิวโซจนแบบต้องไปหาขนมจุบจิบกิน ซึ่งไอ้การกินจุบจิบเนี่ยแหละ ตัวทำลายสมาธิเลย
โหจริงด้วย ฟังดูแล้วโปรตีนนี่เหมือนเป็นพระเอกช่วยเรื่องโฟกัสเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่แค่เรื่องอิ่ม ผมว่าหลายคนอาจจะคิดไม่ถึงนะ ว่าแค่ไข่ต้มฟองเดียวตอนเช้า มันส่งผลไปถึงตอนประชุม 10 โมงด้วยเลย
ใช่ค่ะ มันโยงกันหมดเลย ต่อมานะคะก็คือกลุ่มผักแล้วก็ผลไม้ค่ะ
อันนี้ดู basic แต่สำคัญ
ใช่ค่ะ ดูไม่ธรรมดาแต่สำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นผักสดง่ายๆ แตงกวามะเขือเทศ แครอทหรือจะลวกนิดหน่อยก็ได้ หรือผลไม้ที่หยิบง่ายๆ กล้วยแอปเปิลส้ม หรือพวกเบอร์รี่ต่างๆ ค่ะ
อือหือ
พวกนี้เป็นแหล่งรวมวิตามินแร่ธาตุ แล้วก็ที่สำคัญคือไฟเบอร์เยอะ นอกจากช่วยเรื่องขับถ่ายให้ดีแล้ว วิตามินแร่ธาตุหลาย ๆ ตัวเนี่ยมันจำเป็นต่อการทำงานของสมอง ระบบประสาทด้วยค่ะ ช่วยให้เรารู้สึกสดชื่น ตื่นตัว
จริงด้วยครับ แค่เพิ่มกล้วยสักลูก หรือใส่แตงกวาในแซนด์วิชก็ดูง่ายๆ แต่เพิ่มความ fresh ได้เลยนะ แล้วมีกลุ่มอื่นอีกไหมครับที่เขาแนะนำ
กลุ่มสุดท้ายค่ะที่ข้อมูลก็แนะนำแล้วบางทีเราอาจจะมองข้ามไปคือไขมันดีค่ะ
ไขมันดี พวกอะโวคาโดถั่วอะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ พวกนั้นเลยอะโวคาโด ถั่วเปลือกแข็ง อัลมอนด์ วอลนัท เมล็ดเชีย เมล็ดแฟลกซ์ หรือแม้แต่น้ำมันมะกอกนิดหน่อยในสลัด พวกนี้ต้องกลัวนะคะ มันเป็นไขมันดี
แล้วทำไมมันถึงสำคัญล่ะครับ ไขมันเนี่ย
เป็นแหล่งพลังงานสำรองที่ดีด้วยนะคะ
อ๋อครับ
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น ก็คือการดูแลสมองด้วยไขมันดีตั้งแต่เช้า มันก็เหมือนเราลงทุนระยะยาวให้ประสิทธิภาพการทำงานเรานั่นแหละค่ะ
ว้าว ฟังดูดีเลยครับ แค่เติมอะโวคาโดไปหน่อยหรือโรยถั่วนิด ๆ ลงในโยเกิร์ต ก็ไม่ใช่แค่อร่อยขึ้น แต่บำรุงสมองโดยตรงเลย น่าสนใจมากครับ เอาล่ะ ทีนี้เรารู้แล้วว่าอะไรควรกิน อะไรคือของดี ทีนี้มาดูฝั่งตรงข้ามบ้าง แล้วอะไรล่ะครับที่ข้อมูลบอกว่าควรจะเลี่ยงๆหน่อย หรือกินให้น้อยลงในมื้อเช้า ไม่งั้นมันจะมาตัดกำลังเราแต่เช้าเลย
คำถามนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ เพราะบางทีการเลี่ยงของไม่ดีเนี่ย มันก็ส่งผลดีพอๆกับการเลือกกินของดีเลยนะ กลุ่มแรกเลยที่ข้อมูลเตือนชัดๆ ก็คือของทอดของมันทั้งหลายค่ะ
นึกออกเลยปาท่องโก๋หมูปิ้งติดมันไก่ทอดร้อนๆตอนเช้าอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่เลยค่ะ กลุ่มนี้เลย แม้จะอร่อยเนอะ หาง่ายตอนเช้าๆ แต่ด้วยไขมันที่มันเยอะ แล้วก็การทอดเนี่ยมันย่อยยากค่ะ
อือหือ
เพราะย่อยยากเลือดมันก็ต้องไปเลี้ยงที่กระเพาะเยอะทำให้เรารู้สึกเฉยๆง่วงๆ ที่เขาเรียกหนังท้องตึงหนังตาหย่นนั่นแหละค่ะ แถมพลังงานก็ไม่ค่อยมีคุณภาพ เสี่ยงอ้วนอีกต่างหาก
อันนี้จริงเลยครับ เคยเลย กินข้าวมันไก่ทอดตอนเช้าสายๆนี่ตื้อไปหมด คิดงานไม่ออก
อีกกลุ่มที่ต้องระวังมาก ๆ เลยนะคะ คือเครื่องดื่มหวานจัดน้ำตาลสูง
อ๋อ พวกน้ำอัดลม ชาเย็น กาแฟเย็นหวาน
ใช่ค่ะ หรือแม้แต่น้ำผลไม้กล่องบางยี่ห้อ ที่ดูเหมือนจะดี แต่จริง ๆ เติมน้ำตาลเยอะมาก
ๆ ทำไมพวกนี้ถึงต้องระวังเป็นพิเศษครับ มันก็น่าจะให้พลังงานให้สดชื่นหรือเปล่า
ให้พลังงานจริงค่ะ แต่เป็นพลังงานแบบพุ่งปรี๊ดแล้วก็ดิ่งลงเหวอย่างเร็วเลย
อ้าว เหรอครับ
ค่ะ เพราะน้ำตาลมันดูดซึมเร็วมากไงคะ เราจะรู้สึกคึกคัก สดชื่นแป๊บเดียวจริง ๆ แต่พอระดับน้ำตาลในเลือดมันตกฮวบลงมาเท่านั้นแหละ เราจะเพลียยิ่งกว่าเดิมอีก สมาธิหายหงุดหงิดง่าย เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาเลยนะ คือเราต้องระวังเรื่องน้ำตาลแฝงในเครื่องดื่มตอนเช้ามากๆเลยค่ะ บางทีเราดื่มไปไม่รู้ตัว นึกว่าดีที่ไหนได้กำลังทำลายสมาธิตัวเองอยู่
จริงด้วยครับ บางทีเห็นเขียนว่าน้ำผลไม้100%พลิกดู อ้าว น้ำตาลเพียบ ต้องดูดีๆเลย แล้วพวกขนมปัง เบเกอรี่หวานๆนะครับ โดนัท ครัวซองงี้
กลุ่มนั้นก็เหมือนกันค่ะ ขนมหวานหรือเบเกอรี่ที่ทำจากแป้งขาวน้ำตาลเยอะๆ พวกนี้ส่วนใหญ่ไฟเบอร์น้อย โปรตีนก็น้อยทำให้อิ่มแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวก็หิวอีกแล้ว
อ่า ใช่ใช่
กลายเป็นว่าเรากินแคลอรี่เกินไปเรื่อยๆ แต่สารอาหารที่สมองต้องการจริง ๆ กลับได้นิดเดียว แถมยังไปป่วนระดับน้ำตาลในเลือดคล้ายๆ พวกเครื่องดื่มหวานๆอีกค่ะ
ชิ้นเดียว เออ คิดว่าเร็วดี แต่ไม่ถึงเที่ยงท้องร้องละ แถมรู้สึกเหนื่อยๆด้วย เพิ่งเข้าใจเลยว่าเป็นเพราะงี้เอง โอเคครับ ชัดเจนขึ้นเยอะเลย อะไรควรกิน อะไรควรเลี่ยง แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ คนทำงานเช้าๆรีบๆเนี่ย เราจะเอาของดีๆ พวกนี้มารวมกันเป็นเมนูจริง ๆ ที่มันทำได้ไม่ยุ่งยากเกินไปยังไงได้บ้างครับ พอมีตัวอย่างเมนูแนะนำไหม
ได้เลยค่ะ ในข้อมูลเขาก็มีตัวอย่างเมนูที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ดูทำตามไม่ยากเลย ลองดูเป็นไอเดียนะคะ เมนูแรกง่ายๆ คลาสสิกเลยข้าวกล้องร้อนๆสักถ้วย กินกับไข่ต้ม หรือไข่ข้นไข่ตุ๋นก็ได้ค่ะ แล้วก็มีผักลวกหรือผักสดนิดหน่อย แตงกวามะเขือเทศหรือผลไม้สักชิ้นสองชิ้น
อือหือ
อันนี้คือครบเลยค่ะ คาร์บดีจากข้าวกล้อง โปรตีนดีจากไข่ วิตามินไฟเบอร์จากผักผลไม้
เออ ดูไม่ยากแล้วก็อิ่มดีด้วยนะเมนูนี้
เมนูที่ 2 ออกฝรั่งนิดนึง ขนมปังโฮลวีต ปิ้งหรือไม่ปิ้งก็ได้ค่ะ ทากับอะโวคาโดบดปรุงรสนิดหน่อย แล้วก็โปะด้วยไข่ดาวน้ำ หรือจะเป็นอกไก่ฉีกหรือปลาแซลมอนรมควันก็ได้นะคะ เพิ่มผักสลัดเข้าไปหน่อย
โอ้โห
วิตามินไฟเบอร์จากผักค่ะ
อันนี้น่ากินมากเลยครับ ดูปรับท็อปปิ้งได้เยอะด้วย แต่อาจจะดูเตรียมเยอะนิดนึงสำหรับบางคน ตอนเช้ามีแบบเร็วกว่านี้ไหมครับ
มีค่ะมี อย่างเมนูที่ 3สำหรับคนชอบข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ตแบบ rolled oats หรือ instant ก็ได้ค่ะ ต้มกับนม อาจจะนมวัว นมถั่วเหลือง นมอัลมอนด์ก็ได้ค่ะ พอสุกก็ตักใส่ชาม โรยผลไม้สดที่ชอบ กล้วย เบอร์รี่ แล้วก็เติมถั่วหรือเมล็ดธัญพืชสักหยิกมือ
อ๋อข้าวโอ๊ต
เมนูนี้เร็วมากค่ะ ได้คาร์บไฟเบอร์จากข้าวโอ๊ต โปรตีนแคลเซียมจากนม วิตามินจากผลไม้ แล้วก็ไขมันดี โปรตีนเสริมจากถั่วด้วย
แบบนี้น่าจะสะดวกจริงครับสำหรับคนเวลาน้อย ต้มแป๊บเดียวใส่ท็อปปิ้งที่เตรียมไว้
ใช่ค่ะ หรือถ้ารีบสุดๆเลยนะคะ เมนูที่ 4 สายโยเกิร์ต โยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ เลือกแบบไขมันต่ำไม่เติมน้ำตาลยิ่งดี ตักใส่ถ้วย ผสมแกรโนล่าที่ไม่หวานมาก อันนี้ต้องอ่านฉลากดีๆนะคะ แล้วก็เติมผลไม้สดหรือผลไม้แช่แข็งก็ได้
อ่า อันนี้ง่ายเลย
อันเนี้ยแทบไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ แค่ตักตักรวมกัน ได้โปรตีนแคลเซียมจากโยเกิร์ต คาร์บจากแกรโนล่าดีๆ วิตามินไฟเบอร์จากผลไม้ครบเหมือนกัน
โอ้โห ตัวอย่างหลากหลายดีจริง ๆ ครับ แสดงว่ากินอาหารเช้าดีๆ เนี่ยไม่จำเป็นต้องยุ่งยากหรือน่าเบื่อเสมอไปเนาะ แค่เราเข้าใจหลักการแล้วก็เลือกส่วนประกอบให้ถูก ซึ่งเมนูพวกนี้ก็เป็นแค่ guideline เริ่มต้นเนาะ ปรับเปลี่ยนได้เลยตามชอบ ตามของที่มีตามสะดวกเลยครับ
มาถึงช่วงท้ายกันแล้วนะครับ สรุปสั้นๆ อีกที หัวใจสำคัญของมื้อเช้าพลังสมองสำหรับพวกเราคนทำงานก็คือ 1. อย่าข้ามมื้อเช้าเด็ดขาด 2. คือเลือกกินให้ครบหมู่ เน้นคาร์บเชิงซ้อน โปรตีนดี ผักผลไม้สด แล้วก็ไขมันดี แล้วก็พยายามเลี่ยงๆ หรือลดพวกของทอด ของมัน ของหวานจัดๆ ครับ
ถูกต้องเลยครับ อยากจะย้ำว่าการปรับเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำกับมื้อเช้าเนี่ยแหละครับ มันจะค่อยๆ สะสม และสร้างความแตกต่างที่ชัดเจนมากๆ ให้กับพลังงาน ให้กับสมาธิเราตลอดวันทำงานเลย ไม่ต้องหักดิบ หรือเปลี่ยนอะไรใหญ่โตจนเป็นภาระนะครับ ค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ เลือกสิ่งที่ดีขึ้นทีละนิด แค่นี้ก็เห็นผลแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นประโยชน์ที่ผู้ฟังจะได้โดยตรงเลยจากการเอาข้อมูลนี้ไปลองใช้ก็คือ การได้เหมือนกับ ควบคุมพลังงาน ควบคุมสมาธิตัวเองให้ดีขึ้นในแต่ละวันทำให้รู้สึกสดชื่น มีแรงพร้อมลุยงานได้ดีขึ้น โดยที่ไม่ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยกินเพื่อสุขภาพมันยากมันน่าเบื่อ แค่มองว่ามันคือการลงทุนให้สมองให้ร่างกายเราในระยะยาวครับ
และก่อนจะลากันไปวันนี้นะคะ อยากจะฝากคำถามให้ลองกลับไปคิด หรืออาจจะลองสังเกตตัวเองดูค่ะ คือนอกเหนือจากชนิดอาหารที่เราเลือกกินแล้วเนี่ย ลองสังเกตดูไหมคะว่า เวลาที่เรากินมื้อเช้า หรือแม้แต่ระยะห่างระหว่างมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงเนี่ย มันส่งผลต่อระดับสมาธิ ต่อพลังงานของเราในช่วงเวลาต่างๆ ของวันทำงานแตกต่างกันยังไงบ้าง แล้วพอเรารู้แล้ว เราจะปรับทั้งชนิดอาหาร ทั้งเวลาให้มันเข้ากับจังหวะชีวิตลักษณะงานของเรา เพื่อสร้างสูตรอาหารเช้าเฉพาะตัวที่มัน work ที่สุดสำหรับเราได้ยังไง ลองเอาไปสำรวจลองทดลองกับตัวเองดูนะคะ น่าจะได้คำตอบที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ